มาดูกันที่นะคะการรวบตัวลูกตำรวจภาค เจ็ด นะคะซึ่งกระทำตัวเป็นเอเย่นค้ายาบ้าและยาไอซ์ค่ะ พันตำรวจเอกสมเด็จธิตะวัฒนสกุลผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ้านโป่งนะคะได้พร้อมด้วยพันตำรวจโทธาราศรีพรหมคำรองผู้กำกับการฝ่ายปราบปรามนะคะได้นำกำลังชุดปราบปรามยาเสพติดพร้อมหมายค้นของศาลจังหวัดราชบุรีเลขที่คสองแปดสองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบสามเข้าตรวจค้นบ้านเลขที่ ยี่สิบเจ็ด หมู่ สิบสอง ตำบลนครชุมเนื่องจากสืบทราบมาว่าที่บ้านหลังดังกล่าวนั้นเป็นแหล่งจำหน่ายยาเสพติดรายใหญ่ขณะเข้าทำการตรวจค้นพบว่าบ้านหลังดังกล่าวเป็นบ้านชั้นเดียวหลังขนาดใหญ่ๆนะคะรอบ รอบล้อมด้วยการปลูกต้นไม้ทำเป็นรั้วค่ะและพบนายพิสูจน์เสลานนท์หรือแฮกอายุ ยี่สิบสาม ปีซึ่งเป็นเจ้าของบ้านและนางสาวปริยานุชพลายงามอายุ ยี่สิบ ปีแฟนสาวกำลังนอนหลับอยู่ในห้องพักเจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวไว้และพาเข้าตรวจค้นภายในบ้านจากการตรวจค้นพบยาบ้าจำนวน สี่พันเจ็ดสิบแปด เม็ด ยาไอซ์ สองร้อยยี่สิบ กรัม ยาอี สองร้อยสี่สิบ เม็ด รวมมูลค่ามากกว่า หนึ่ง ล้านบาท และอาวุธปืนลูกซองยาวแบบ ห้า นัด หนึ่ง กระบอก อาวุธปืนขนาด เก้า มม หนึ่ง กระบอก พร้อมกระสุน สี่สิบหก นัด ซึ่งอาวุธปืนขนาด เก้า มม นั้นมีการขึ้นลำเตรียมพร้อมที่จะใช้งานนอกจากนี้ยังพบสมุดบัญชีธนาคารจำนวน ห้า เล่ม โดยมีเงินหมุนเวียนวันละหลายแสนบาท พร้อมบัญชีรายชื่อลูกค้าซุกซ่อนอยู่ในตู้เสื้อผ้าในห้องนอนของนายพิสูจน์ เจ้าหน้าที่จึงยึดเป็นของกลางทั้งหมดไว้เป็นหลักฐาน จากการสอบสวนผู้ต้องหาทั้งหมดให้การรับสารภาพว่าเป็นเจ้าของยาเสพติดทั้งหมด โดยส่งจำหน่ายให้กับกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่อำเภอบ้านโป่ง โพธาราม จังหวัดราชบุรี และที่จังหวัดนครปฐม และรวมถึงพื้นที่ใกล้เคียงด้วย นอกจากนี้นายพิสูจน์รับสารภาพอีกว่ายาเสพติดทั้งหมดนั้น นายพันลบหรือมืดเทียนทองดี จะเป็นผู้ส่งมาให้ ส่วนนายพันลบเองนั้น ขณะนี้ถูกจับไปก่อนหน้านี้แล้ว สำหรับตัวนายพิสูจน์ทราบว่าเป็นบุตรชายของดาบตำรวจสมพศเสลานนท์เจ้าหน้าที่ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐาน กองกำกับการสืบสวนสอบสวนภาค เจ็ด
ไหนไม่คิดว่ายาเคเป็นไง
คืนไป เนี่ย เนี่ย เออ มันไม่ใช่ยา
ไงลูกมันแพงอ่ะ ก็ไม่ได้เอาอย่างอื่น เอาลูกกระสุนไม่ได้เหรอ
มีแล้ว
ไม่เอา
เออมันจะได้เป็นยังไม่เอา อ่ายาอี